ในส่วนหัวข้อนี้เราจะยังไม่พูดถึงเรื่องการ Auto Post ไปยังเว็บบอร์ดหรือ Network นะครับ ผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ปุ่มหรือว่าหน้าต่าง Spin Content นะครับ ซึ่งมันจะมี 3 รูปแบบด้วยกันก็คือ 1. HTML Tag แล้วก็ 2. BB Code 3. Text Only ปุ่ม Spin Content จะไปใช้งานเกี่ยวกับ บางครั้งเราไป สมัครบล็อก หรือว่าแม้กระทั่งเว็บไซต์บางเว็บที่ไม่สามารถที่จะ auto post ได้ เราสามารถจะใช้คำสั่งหรือว่าปุ่ม Spin Content เพื่อสร้างแท็ก HTML tag หรือว่า BB Code นะครับ Copy แล้วก็ไปวางในส่วนของ Content ของเว็บแต่ละเว็บไซต์นะครับ เรามาลองดูว่ามันทำงานยังไงนะครับ ขั้นแรกให้เราเลือก HTML tag ก่อน แล้วก็ คลิกที่ปุ่ม Spin Content ก็จะมีการ rewrite บทความหรือว่า spin บทความให้เราเรียบร้อย พร้อมกับ สร้าง Anchor Text Link ให้เราเรียบร้อยนะครับ ที่เป็น HTML tag พร้อมกับแทรกรูปภาพนะครับเข้าไป ซึ่งเราสามารถจะ Copy นะครับ บทความนี้ไปวางในส่วนของบล็อกหรือว่าคอนเทนต์ของเว็บไซต์ที่เราต้องการที่จะ โพสต์เข้าไปได้นะครับ ต่อไปเราจะทดสอบการ Spin Content แบบ BB Code นะครับ คลิกที่ BB Code แล้วก็คลิกปุ่ม Spin Content ก็จะเป็นการสร้าง แท็ก BB Code พร้อมกับ Spin นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ Text Only ก็เหมือนกัน ก็จะเป็นการ spin บทความเอาเฉพาะข้อความไม่มีการแทรก HTML tag หรือว่า BB Code เข้าไปนะครับ